สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอการกับแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี มาพร้อมกับชุดปุ้งกี แอล เอ ห้าศูนย์แปด เดี๋ยวลองฟังเสียงเขาดูนะคะ กับสินค้าตัวนี้นะคะเป็นรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี มาพร้อมกับชุดปุ้งกีที่สามารถยกได้สูงสุดถึง สามเมตรยี่สิบ เซนเลยค่ะ ตัวปุ้งกีรุ่น แอล เอ ห้าศูนย์แปด จากคูโบต้านะคะ ปลายปุ้งกีเนี่ยสามารถปรับมุมคว่ำแล้วก็หงายได้นะคะ ตัวนี้ตัวปุ้งกีขนาด หนึ่งเมตรห้าสิบ เซนตักได้หนักสุดถึง สี่ร้อย กิโลกรัมสำหรับสินค้าคันนี้ของเรารถคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี มาพร้อมกับชุดปุ้งกีคูโบต้ารุ่น แอล เอ ห้าศูนย์แปด ค่ะ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้สีเดิมทั้งคัน งามๆทุกระบบเลยนะคะ สินค้าคันนี้จดทะเบียนปี ห้าเก้า ผ่านการทำงานมา ห้าร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะคะสำหรับสินค้าคันนี้ของเรารถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ยางสวยทั้งสี่เส้นดูด้านท้ายกันนิดนึง ปกติแล้วตัวนี้ด้านท้ายเขาจะเกาะเป็นตัวถ่วงน้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ โล แต่ปิดถอดออกเพื่อให้คุณลูกค้าได้เห็นก่อนนะคะ ตัวนี้ พี ที โอ ไม่เคยผ่านการใช้งานพร้อมใช้เลย ยางก็สวยๆทั้งสี่เส้น สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ เหมาะสำหรับงานตักภาคเกษตรนะคะ ตักปาล์ม ตักข้าว ตักมันนะคะ งานภาคอุตสาหกรรมตักหินตักทรายได้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของเอ่อล้อหน้า เพลาล้อหน้าพร้อมใช้เลยนะคะ ยางก็สวยๆทั้งสี่เส้น ลูกหมากแน่นๆ ตัวนี้ไม่มีรั่วไม่มีซึม รถสีเดิมทั้งคัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้ในราคาไม่แพงค่ะ ตัวรถนะคะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้พร้อมกับชุดปุ้งกีตัวนี้เนี่ย สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ราคานี้ต่อรองได้ด้วยสำหรับชุดปุ้งกีตัวนี้ยกได้สูงสุดถึง สามเมตรยี่สิบ เซนนะสำหรับตัวรถพร้อมปุ้งกีรุ่น แอล เอ ห้าศูนย์แปด ตักได้หนักสุดถึง สี่ร้อย กิโลกรัมนะคะ ตัวปุ้งกีเนี่ยกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตรนั่นเองสำหรับสินค้าคันนี้ของเรากับแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี มาพร้อมกับชุดปุ้งกีนะคะ ในสภาพที่สวยสมบูรณ์เลยนะคะ ชุดปุ้งกีเนี่ยเป็นรุ่น แอล เอ ห้าศูนย์แปด นะคะ สีเดิมทั้งคัน เบาะนั่งนุ่มๆไม่มีขาด พวงมาลัย power ตัวนี้เป็นดีเซล สาม สูบนะคะ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังเนาะสำหรับคูโบต้ารุ่น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้ใส่ตัวปุ้งกีในสภาพที่สวยมากๆ เครื่องยนต์ดีทุกระบบนะคะ เครื่องดีเกียร์ดี พร้อมใช้พร้อมลุย พร้อมตักเงินตักทองได้เลยนะคะ กับสินค้าคันนี้ของเราคูโบต้ารุ่น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี พร้อมกับชุดปุ้งกี แอล เอ ห้าศูนย์แปด ด้านท้ายงามๆท้ายเดิมๆ พี ที โอ ไม่เคยผ่านการใช้งานสวยพร้อมใช้ ส่วนในเรื่องของถ่วงหลังก็พร้อมเลยนะคะ ใส่ทรายด้านหลังเลย สี่ร้อยยี่สิบ กิโล สำหรับชั่วโมงทำงาน ห้าร้อยสิบหก ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ สำหรับสินค้าคันนี้ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ปี ห้าเก้า พร้อมชุดปุ้งกี แอล เอ ห้าศูนย์แปด ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ถูกใจสภาพต่อรองได้ สนใจสอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ ร้านอยู่กำแพงเพชร เปิดทุกวันจะโทรมาหรือทักไลน์มาก่อนก็ได้ ปิ่นพร้อมให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ